นี่เลยนะจ๊ะ มีแต่เนื้อปลาทั้งนั้นเลย เห็นไหมคะ พุง นี่ นี่ เห็นไหมคะ เนื้อปลาทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ย เต็มไปหมดเลย ป่ะ ไปกินกันได้แล้ว อร่อย เช้านี้ที่ปทุมธานี นี่ยังเหลืออีกหัวปลาอีกนะคะ โอ้ย น่าอร่อย สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ตู่ได้ หัวปลาแซลมอนนะคะ เนี่ย อันนี้เดี๋ยวพี่ตู่จะเอาไว้ต้มซีอิ๊วนะคะ นี่ ก่อนเทศกาลกินเจเราก็ มาค่อยทยอยทยอย ที่จริงเราอ่ะอยากกินผักเนาะ อยากกินต้มยำแซ่บๆเนี่ยค่ะ เอาเอาล้างเกลือนะคะ เอา ล้างเกลือสักสองสามน้ำนะคะ นี่ใส่เกลือไปนะคะตู่ล้างสองสามน้ำแล้วล่ะ น้ำนี้น้ำที่สามละ ก็จะเอาให้ดูนะคะ วันนี้ไม่มีหมาร้องเพราะว่าเขากินข้าวอิ่มแล้วนี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่ เขาเรียกว่าอะไรคะ ใต้ท้องนะ อร่อยมากเนี่ย ล้างนะ ต้มยำสักชามหนึ่งเนี่ยค่ะ วันนี้พี่ตู่ก็ได้กินละ เนื้อปลาซื้อมาเป็นตัว ก็สู้แบบนี้ไม่ได้นะคะ พี่ตู่กินมาแล้ว วันนี้ขอมากิน ต้มยำนี่นะคะ นี่ ส่วนหัวปลาพี่ตู่ก็จะเอาต้มซีอิ๊วสดอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้เรามาต้ม นี่เลยนะคะ ไม่แพงหรอกค่ะ ร้อยกว่าสองร้อยกว่าบาทนะคะ นี่เห็นไหมคะ ล้างให้สะอาดสักสองสามน้ำ โอเคค่ะ นี่นะคะ พี่ตู่ก็จะใส่มะขามเปียก ใส่ หัวหอมนะคะ มะกรูดตะไคร้ข่านะคะ แล้วก็ พริกแห้งเผานะคะพริกแห้งคั่วนะคะ นี่แล้วเราจะเอานี้ใส่ทีหลังเพราะอันนี้แป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะ เราไม่ต้องต้มให้เปื่อยมาก น้ำพี่ตู่ก็ จะแห้งหมดแล้วค่ะ น้ำในกระทะ <laughs> น้ำซุป นี่เราเอาเนื้อปลาลง ไปเลย เมื่อกี้พี่ตู่เอาเนื้อปลาลง ไม่ได้กดลืม นี่เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ต้มยำ น้ำใสนะคะ ปลาแซลมอนนะคะ โอ้โห น่ากินไหมคะ จากนั้นเราก็มาปรุง ข้างนอกได้นะคะ เราแค่ต้มให้ปลาเนื้อปลาสุกนะคะ อุ้ยหอมหอม นี่เลยจ้ะ เนื้อปลาแซลมอนอร่อยนะคะ แต่วันนี้เรากินซุปกระดูกนะคะ หอมหอม หอมอ่า หอมน้ำมะขามเปียกนะ นี่ เสร็จแล้ว พี่ตัวใส่ปลาไปตั้งนานนะ พี่ตู่ก็ลืมกด <laughs> นี่ ปลาแซลมอนปกติกิน สดๆเราก็กินเนาะ ได้แล้วเนาะแค่นี้ค่ะพี่ตู่ก็พอแล้วนะ นี่ เดี๋ยวเราเอาไปปรุง ใน ถ้วยอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลย นี่เลยนะคะ เราก็ วันนี้พี่ตู่ก็จะได้กิน ต้มยำปลาแซลมอน เห็นไหมคะ ใส่พริกขี้หนูสวนไปอีกนะคะ เดี๋ยวพี่ตู่บบบบ บบบบแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ ใส่ลงไปเลย นี่นะคะ ผักชี ต้นหอมไปเยอะๆเลย ใส่ไปเยอะๆเลย เสร็จแล้วจ้า ต้มยำ หัวปลาแซลมอนของพี่ตู่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่น้ำซุป